ลุย
ไปเลยเลย กดคันเร่งเลยค่ะ ว้าว
สนุกไหม
สนุกมาก ดูสภาพ
โอ้โห
เละมาก
เดี๋ยวหมาช็อก
มาชอบ
แน่
นี่ เรามาถึงที่แล้วนะคะ สวนลุงโชย นี่ได้แล้วค่ะ แลนด์มาร์คของเรา ได้ที่นั่งแล้วอยู่นี่ริมน้ำเลย อากาศดี น้ำเย็นนะ
เออน้ำเย็น
นู่นดูดิ แล้วเดี๋ยวเราสั่งอาหารมากินกันตรงนี้ค่ะ
มีน้อง
นี่มีเพื่อนด้วย
เพื่อนตัวใหญ่
เพื่อนตัวใหญ่เลย นี่
เดี๋ยวเราไปดูเมนูอาหารกันว่า ว่าเขาจะมีให้เราสั่งอะไรบ้าง
ใช่ เออ เดี๋ยวไปสั่งอาหารก่อน เดี๋ยวดูซิว่าป๊อกกี้จะลงน้ำไหม กี้กล้าลงน้ำไหม กี้กล้าไหม
เตรียมแผ่นไว้ให้บ้างแล้ว
นี่มีแผ่นมาให้แล้วเว้ย
รอขึ้นเลย
<laughs> เออ ที่นี่เขาก็จะมีร้านอาหาร ขายสั่งได้เลย โซนนี้ก็จะเป็นที่จอดรถ นี่ แล้วตรงนู้นก็จะเป็นลำธารน้ำตกอะค่ะ ที่เรานั่งกัน มีผลไม้ขายด้วยนะ นี่หน้าผลไม้พอดีมีมังคุดด้วย น่ากินจัง <laughs> นี่มาย้ายที่นอนใช่ป่ะเนี่ย ป๊อกกี้ ไหวไหมเนี่ย ไหวไหมจ๊ะวัยรุ่น
ที่เดินไปเดินมา
ต้องเอาป๊อกกี้จุ่มลงน้ำเว้ย มันจะได้หายร้อน ป๊อกกี้ลองเดินในน้ำสิ
เออ มาเดินตรงนี้
เออ เดี๋ยวลองเอาป๊อกกี้ลงน้ำสิ
ลองดูสิ
เออ อุ๊ยปลาเยอะเลย ป๊อกกี้ต้องเดินตรงนี้ อ่ะ ลงไหม
เตรียมไหว้เลยอ่ะ
อ่ะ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 ไหนเยอะเธอแถวๆนี้สิ ชอบไหม ชอบไหม
กิน เออ ลองให้มันเดินไปเลย
ไหนไหนไหนกินน้ำกินน้ำกินน้ำด้วยนะ ไม่เคยมาจ้า นี่ครั้งแรกนะจ้า ลองสำรวจดิป๊อกแหม ชอบเลย ชอบไหมกี้ แต่เขาอุ้มหน่อย ชอบป่ะ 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 ขาเป็นแบบหนีหนีไปลงอีกทีไหม ไปลงอีกทีไหม แต่ว่าถ้าเอามันลงทั้งตัวมันจะว่ายไหม
ไหว้
หรอ แล้วใครจะละแล้วใครจะอาบน้ำให้หนู แล้วใครจะอาบน้ำให้น้องป๊อก ลงอีกไหม กี้ ลงอีกไหม <laughs> ลงอีกเปล่า อ่ะ <laughs> จัดที่นอนแล้วว่ะ จัดที่นอนแล้วว่ะ เอ้า พามาน้ำตกมาจัดที่นอนเฉย มาแล้วนะจ๊ะ
ตำไทย
ส้มตำ ตำไทยไข่เค็มข้าวผัด
อืม
แล้วก็น้ำตกหมู ไก่ทอดหมดค่ะ กินเท่าที่มี
คุณก็ไม่มีค่ะอันนี้
<laughs> นอนแล้วนะจ๊ะ ได้ที่แล้วนะจ๊ะ อ่ะ หมาชิวจ้ะ เออ ต้องเอาพัดลมมาให้หมานะจ๊ะ พัดลมต้องมาวางตรงนี้แหละ เดี๋ยวว่า
อืม
อ่ะ ป๊อกกี้ พัดลมนะของเธอคนเดียว คนอื่นเขาไม่ต้องมี แต่เธอต้องมีพัดลม
ป๊อก จะหนีกล้องอย่างเดียว
เขาบอกว่า ขอลงน้ำอีกสักรอบได้ไหม เย็นมากเลย
เดี๋ยวต้องจับบอร์ดไหมเออ
อย่ากระโดดนะ รู้เปล่า
หันมาหันมา
ห้ามกระโดดนะจ๊ะ อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆไม่ต้องกลัว นั่งนิ่งๆ นั่งนิ่งๆ นั่งลงดีๆ
หันนางมาเงี้ยมาเงี้ย
อ่ะ อ่ะ เอาเอา เด้งใหญ่แล้วเว้ย เด้งใหญ่
สั่นสั่น
ไม่ยอมนั่งไง ป๊อกกี้นั่งลงสิ เออ ไม่ต้องกลัว เออ นั่งดีๆเนี่ย นั่งนิ่งๆไว้ จะได้ไม่หล่น เออ เห็นบ้าถ้ามันนั่งนิ่งอะได้
เออ นั่งสลิมเลย อันแน่
รู้เรื่อง
สั่นสั่นอยู่
น้องเขารู้เรื่องนะ เอ้า น้องเขารู้เรื่อง นั่งด้วยได้ไหมเนี่ย ไม่ได้
ทำไม่ได้
ป๊อกกี้นั่งได้คนเดียว ตัวเบา มาเร็วป๊อกมา มาเร็วเร็วเร็วมาเร็วป๊อกเร็ว ว่ายมาเร็วป๊อก กินน้ำอีกแล้ว เริ่มลึกแล้วป๊อก ได้มีผ้าให้มันเล่นได้ มันมันกล้าเล่นหรือเปล่าล่ะ เธอกล้าเล่นหรือเปล่าล่ะ กล้าเปล่า ช่วยฉันหน่อย <laughs> เดินเป็นไก่เลยว่ะ <laughs> โอ้โห น่าฟินสุดๆไปเลยอ่ะ จะหลับแล้วเหรอคะคุณลุง คุณลุงก๊อก ย้าย ย้ายแค่อีกแล้วนะเว้ย
เปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆ
<laughs> ตรงนั้น
ตามแดดตามแดด
แดดมาย้ายแค่อีกแล้ว
เราต้องไหลตามแดด
<laughs> ไปไป เอาไปก่อน เอานะไปปูก่อน ปล่อยอีป๊อกไปก่อน นี่มันมาหาที่นอนด้วยวะ
เปียกหมดแล้ว
ย้ายบ้าน ระวังนะ ป๊อกบอกหลับสบายสบาย <laughs> เออเออเออ ให้แบบว่านางกระโดดขึ้นแคร่ได้ด้วย
เออ
<laughs> ป๊อก ป๊อกนี่แบบว่า <laughs> ฟินมาก เล่นน้ำหลับไปแล้วจ้ะ ให้เวลานางสักครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวจะพาไปขับรถ เอ ที วี
อืม
เพราะตอนนี้เราไม่รู้ว่าเราต้องไปขับ เอ ที วี ที่ไหน เพราะที่เราเซฟมามัน ตรงนี้ไม่มีเน็ต ไม่มีสัญญาณเลย
มันใกล้ชิดธรรมชาติ
ใช่ มันใกล้ชิดธรรมชาติมาก กะว่าจะมานั่งเล่น อาร์ โอ วี ตรงนี้สักหน่อย ทำอะไรไม่ได้เลยจ้ะ นอกจากนอนหมา เนาะ นั่งรอหมาตื่น หมาฟินอยู่คนเดียวจ้ะ เล่นน้ำเสร็จนอนค่ะ น้ำเย็นมาก
อืม
น้ำเย็นแบบ
นี่เลยนั่ง
น้ำใสด้วย
อุ้ยเปียก
แค่ คนละ บ้านละหนึ่งร้อยบาทแค่อันละหนึ่งร้อยเออ
อันหนึ่ง
แค่อันละหนึ่งร้อย แต่เขาก็มีสั่งอาหารอะไรมากินได้ เมื่อกี้เราสั่ง เมื่อกี้เราไปซื้อมังคุดมากินด้วย
อืม
มังคุดมาจากสวนเลย นี่บ้านข้างๆเขาเปิดเพลงแล้ว เราได้อานิสงส์เขา
อืม <chuckles> เพราะว่าเราทำอะไรไม่ได้เลย
เพราะเราทำอะไรไม่ได้ โทรศัพท์เราเปิดอินเทอร์เน็ตไม่ได้เลย ได้แค่ถ่ายรูปนี่แหละ ไม่มีใครสบายเท่านางป๊อกแล้ว
หลับจริงเพราะว่านางไปลุยน้ำลุยหินไงเดินหิน
หลับจริง ไปลุยน้ำมาจ้า
อืม
แต่ไม่ว่ายนะจ๊ะ ไม่กล้าว่าย ลงไปครึ่งตัวยืนแข็งทื่อเลย นี่ค่ะ สวนลุงโชย มาจากหน้าปากซอยก็ประมาณห้ากิโลได้เนาะ
ใช่แล้วก็ทางแบบ
แล้วก็ทางหงุกหงิกมาก ไป นี่ค่ะ นี่เรากำลังกลับกันแล้วนะคะ
แต่ทางมันจะเป็นแบบขรุขระแล้วก็มีหลุมมีบ่อแต่รถเก๋งมาแบบสบาย
ทางจะเป็นถูกค่ะ แบบ รถเข้าได้สบาย
แต่ต้องขับช้า
ใช่ ที่นี่เขาให้น้องหมาเข้าด้วยนะคะ น้องหมาตัวนี้เขาไปเที่ยวด้วยนะคะ เขามาสวนลุงโชยนะคะ มีสวนทุเรียนด้วย ลูกกระปิกกระป๊อกมากเลย ส้มโอขายหน้าสวนกันเลย นี่ดกมากส้มโอต้นนี้
ๆอืม
ลูกเยอะมาก นี่เต็มเลยอะ ป๊อกเห็นสวนส้มโอไหมลูก น้องป๊อกก็อยากจะเห็น กี้เห็นต้นส้มโอยัง ฮะ กี้บอกเห็นไปก็ไม่รู้หรอก ไม่เคยกินด้วย
อาร์ เอ ที วี วันนี้
สามารถสลับกันขับได้ตลอดเส้นทาง
มันขับประมาณกี่นาทีอะคะ
ประมาณสามสิบนาที อากาศก็จะเป็นประมาณนี้หน่อย วันนี้น่าจะอบอ้าว
เริ่มจากตรงนี้เหรอหรือว่าเริ่ม
เริ่มจากด้านข้างตรงนี้เดี๋ยวไปจอดรถ แล้วก็ขึ้นรถตรงนู้นได้เลยค่ะ
อ๋อ
เอามาสแกน
ห้าร้อยบาท
โอเคค่ะ
นี่จ้า
ลานตรงไหน
ปอกกี้กำลังจะพาไปแล้วจ้า เขาบอกว่าเต็นท์สีน้ำเงิน ให้เขาไปก่อนก็ได้ เอารถไปจอดแล้วก็ไปยื่นใบให้เขา
อื
เดี๋ยวเขาก็จะพาเราไปหาคิว
ม โอ้นี่ไงเต็มเลย
มีเพื่อนไปเป็นแก๊งเลยป๊อกกี้ มีเพื่อนไปเป็นแก๊งเลย คลายความร้อนก่อนนะจ๊ะ มันต้องเอาเข้าอย่างเงี้ยแล้วก็ขา
อ่ะเดี๋ยวเขาอุ้มให้
<laughs> เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม นี่พร้อมหรือยังคะ เมื่อกี้ใส่กระเป๋าเป้ไม่ดี ไม่ work เดี๋ยวว่าแล้วเดี๋ยวเกมขับอ่ะ มันก็จะกลายเป็นไม่ถนัดเข้าใจปะ
อือฮึ
ให้เขาอุ้มมานั่นแหละดีแล้ว โอเค เลิศมากโหก๊อกอย่างเลิศอ่ะ เดี๋ยว
ทานนี้เลยค่ะ เริ่มแล้วนะ
เดี๋ยวเขาก็คงมาสอนอ่ะ โอ้โห ป๊อก สู้ๆนะ
ถอยหลังยังไง
ถอยหลังไม่ใช้เดินหน้าอย่างเดียว เอาใหม่ กำเบรกยัง ได้ยัง อ้าวอ้าวได้แล้ว เลิศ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  ว้าว
อ๋อแล้วคนสุดท้าย
ค่อยๆไปก็ได้ไม่ต้องรีบ
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้
อ่า
เขาก็นึกว่าบิด
ศึกษาก่อน อ๋อ มันแบบว่าเป็นเป็นตัวกดใช่ไหมอ๋อ
กดตรงนี้ไง กดเขาเขาก็บิดใหญ่เลย
โอเค อ๋อ โอเค โอเค กดอย่างเดียว กดอย่างเดียว
โอ้จะรอดไหมล่ะไป
นี่น้องป๊อกอยู่นี่นะคะ ป๊อกเห็นทางไหมลูก อ๋อ มันคือกดอย่างเดียวถูกไหม
เออกดตรงนี้
ไม่ต้องบิดอะไรเลย
ก็ปิด
อ๋อ ที่เราก็แบบขับแบบปลอดภัยนะ
เออพยายาม
เออ ปลอดภัยปลอดภัยไม่ต้องรีบ อีป๊อกแบบว่าพยายามแบบ สู้สุดใจ ไปเลยค่ะ โอ้
แต่จริงไอโฟนเดียนี่โดนน้ำได้นะเต็มแล้ว
เดินได้ ไปเลยค่ะ ค่ะ ป๊อก นะป๊อกที่เห็นนะอยากโดนนะ
เมื่อกี้จะดูวิวอย่างเดียวปั๊ก
นี่ หนู หนู เร็ว ไปแล้วลูก นี่ น้องป๊อก อ๋อหน้าสั่นแหลนแตนมาก
We're chasing stars, we're breaking rules. Our hearts are loud, we're no fools.
บอกสุดยอดมาก
Every moment we're in control.
โอ้โห เริ่ม เละแล้วค่ะ
This is our time, this is our goal. Living now, living loud. Don't let the moment slip away somehow.
โอ้โห
We're here, we're free, we're strong.
อ้าว เอากี่มอเตอร์ไซค์วิบากไง
Living now and move along.
ว้าว
The night is young, the beat is sweet.
โอ้โห อุ้ยดูทางดูทาง ดูทาง
Let's dance beneath the city lights. No regret.
นี่ดูขา แอบดูได้แล้ว
ลุย
ไปเลยเลย เอาเล
We're chasing stars,
ย เออเขาอุ้มลูกอยู่ไม่ต้องกลัว
we're breaking rules. Our hearts are loud, we're no fools.
โอ้ ย ว้า ว
Every moment we're in control.
ว้า ว ว้า ว
This is our time, this is our goal.
สุดยอด
Living now,
ผู้เล่สุดยอด
living loud.
ขาไปแล้วค่ะ ขาไปหมดแล้ว ค่ะ
Don't let the moment slip away somehow.
ขาเปื้อนขี้โคลนหมดแล้วค่ะ ลูกชายเป็นไงบ้างคะ
We're here, we're free, we're strong.
โอ้โห ลูกชายสู้สุดฤทธิ์
ม้วนกลับยัง
Living now and move along.
น้องป๊อกเก่งมาก โอ้โห
The night is young, the beat is sweet.
สุดยอด มาก
Let's dance beneath the city lights.
เก่งมากเลยลูก
No regret.
โอ้โห อีป๊อกนี่แบบว่า เลิศมากอะ น่ารักมากป๊อกลงเนินแล้วเหรอ ป๊อกลงเนินแล้วนะลูก เออให้เขาไปก่อน ไม่เป็นไรก็ขับไปเลย ว้าว คันเร่งเลยค่ะ เก่งมากที่รัก สุดยอดมาก ขาน้องเดียสุดยอด ขาน้องเดียแบบว่าสุดยอดมากค่ะ เออ โอ้ เบรกเบรกเบรกหน่อยค่ะ พี่เก่งมาก พี่สุดยอดเลยลูก จะขากลับแล้วลูก
เป็นไงบอกกี้ เก่งสุดๆเลยหนู
ดูดิ
สนุกไหม
สนุกมาก ดูสภาพ
โอ้โห
เละมาก ดูกระเป๋า ไม่มีอะไร ที่แบบว่า
My God
ขี้โคลนทั้งนั้น ฝาหมา หลุดไปตอนไหนก็ไม่รู้
กระเด็นไปแล้ว นี่แล้วก็เดี๋ยวเรากำลังจะไปที่น้ำตกกันนะคะ ที่เราขับมาพอดีแหละ ชื่น นี่ล้างคงล้างแข้งล้างขาล้างโคลนกัน เดี๋ยวครับ
เดี๋ยวไปยืนตรงนี้ก็ได้เนี่ย
เออ จุ่มขาหน่อยได้ หายเหนื่อยแล้วหาความเย็นหน่อย
สุดยอดมาก สุดยอดเลย
เดี๋ยวเอาน้ำลูบๆท้องมันหน่อย
เออ มันต้องอยู่บนนั้นไหวป๊อกอะ
เออ เอาน้ำลูบท้องหน่อย เดี๋ยวหมาช็อก
มาใช่
ลิ้นห้อย อืม
เดี๋ยวเอามันไปยืนตรงตรงนั้นหน่อยก็ได้
เออ ให้มันเดินได้เหยียบน้ำหน่อย
ได้ไหมร้อน
อืม เลียใหญ่เลย
เลียเลยเหรอกี้
เออ
ล้างตัวให้ล้างตัวให้
เออ
เออ เล่นน้ำตกเสร็จแล้วก็ไปต่อค่ะ ที่เรามาขี่ก็คือ อาร์ เอ ที วี ค่ะ
ว้าย
นี่ อาร์ เอ ที วี ค่ะ ว้าว
เพิ่งล้างขาเมื่อกี้
เพิ่งล้างมาเมื่อกี้เองค่ะ
อุ้มหมาได้ไหมไม่เหนื่อยนะ
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยหลอก หลอกนะ ไป โอ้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  สู้ไปต่อโอ้ เกือบนิดเดียวเกือบเกือบเกือบ โอ้โหพี่ป๊อกสุดยอด
เราเงียบ งอกกันทั้งทั้งหมดเลย
งอกกันทั้งคนทั้งหมา
สี่โมงครึ่งนี่ถ้ามาเล่นตอนช่วงสี่โมงครึ่งสี่โมงเป็นต้นไปอ่ะแดดมันจะไม่แบบ
นี่
ทรมานมาก
มา
เอาละ
มาตรงนี้เลย
ระวังหมาออกไกล
ยอดเต็งล้างยัง
ฟังแล้วครับ
เดี๋ยวเอาน้ำสะอาดสะอาดตรงนี้ล้างหน้าให้มันหน่อย
ล้างหน้าน้องป๊อกนะ อีแม่กลัวเป็นฮีสโตกมาก
โอเคเดี๋ยวไปเช็ดตัวที่รถ
โอเค
ไป ฉ่ำชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ ไปดูซิว่าถ่ายรูปเราติดไหมเขาเห็นอยู่เมื่อกี้มีเราด้วย
ต้องโดนแน่
ของหนูเองครับเมื่อกี้ตั้งอยู่ไปดูดิ
ยิ้มแฉ่งเลย
เดี๋ยว add ไลน์ได้ค่ะลูกค้าค่ะ
หน้าเองกับข้าไม่ค่อยเท่าไหร่อีปอกยิ้มแฉ่ง
อ่าเลิศต้องเอาอะไร
พี่ป๊อกมีรูปเดียว
มีรูปเดียวเหรอ
มีคันละหนึ่งภาพค่ะลูก
ดูดิ ป๊อก
มี
ใครส่ง
หน้าหนู
แปด
สติกเกอร์ให้หนูนะ
ยิ้ม
สิบเก้าบาทนะ
ดูดิ ป๊อกกี้หน้ายิ้มอยู่คนเดียวเห็นปะ
อ่า
เลิศอย่างกับรู้ว่ากล้องจับอยู่ตรงไหนอะ สุดยอด